ครับผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ The 55 Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
EP นี้เป็นวิเคราะห์ก่อนเกม เราอัดกันเป็นคืนวันศุกร์ที่ 3 มกราคมเนาะ
อ่ะครับผม
ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม
หลังจากที่เราสองทีมเพิ่งเจอกันเอง
<laughs> ใช่เลย
ทั้งนิวคาสเซิลและแมนยูในนัดที่ผ่านมาเนาะ
ครับครับ
เกมนี้เราต้องแยกย้ายกันอีกแล้ว แยกย้ายกันวิเคราะห์คนละคู่
<laughs> ครับผม
ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์บิ๊กแมตช์เนาะของทั้งสองทีม
ใช่ ใช
หลังจากเจอกันเองเสร็จ
่
โอ้โห เจอทีมใหญ่พร้อมกันอีกแล้ว
ใช่ครับโหงานยากเลยครับอืม
ต้องบอกว่างานหินทั้งคู่
ครับ
นิวคาสเซิลผมว่ายังไม่ค่อยหินนะ แมนยูนี่ดิ
โอ้โห ใช่เลย ครับ
แมนยูทั้งฟอร์มการเล่นทั้งอะไรช่วงนี้ ต้องบอกว่าต่อให้ไม่เจอทีมใหญ่ก็หนักใจเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับผมไปว่ากันที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลกันก่อน
ครับผม
เกมนี้นิวคาสเซิลบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์
ใช่เลย
บิ๊กแมตช์เลย
ครับผม อะเป็นคู่แรกด้วยครับผม
เล่นกันวันเสาร์คู่แรกข้าวโพดบอกสบายแล้ว 19:30
อ่าสบายสบายครับเนี่ย
ครับผม
ครับ
ก็ไปบุกไปเยือนที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนาะ
ครับผม
ความพร้อมก่อนเกมเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพดนิวคาสเซิล
อะครับก็จะขาดตัวหลักไปครับเพราะว่าเป็นฟาเบนแชร์ครับอืมแค่นั้นเอง ครับผม
อ๋อฟาเบงแชร์ก็คือติดโทษแบน
อืมแต่ก็ลุ้นนะว่า
ก็คือสะสมใบเหลืองครบ
บอทแมนจะเข้ามาในเกมนี้ด้วยหรือเปล่านั่นเองครับ
อ๋อ
เออ ครับ
ก็อาจจะมีลุ้นสเวนบอตแมนอาจจะฟิตกลับมาทัน
ใช่ใช่ครับผม
ส่วนคนอื่นๆก็ยังมีโป๊ปก็ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่โอ้โหอีกเยอะเลย อ่ามีคราฟลัสเซลอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ส่วนแดนหน้าข้าวโพดบอกห้ามเจ็บอีซักกอร์ดอนเมอร์ฟี่ช่วงนี้ห้ามเจ็บเด็ดขาด
โอ้โห ฮอตจริงๆครับผม
เช่นเดียวกับแผงมิดฟิลด์เนอะทั้งโจลิงตันโตนาลี่บรูโน่กิมาไลส์กำลังเล่นดีกันหมด
โอ้โห ดีมากๆครับผม
ครับผมก็เรียกว่าเกมนี้ก็ขาดเพียงแค่ฟาบิงแชร์หลังจากที่เป็นตัวหลักมาหลายๆเกมเกมนี้ติดโทษแบนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปดู นัดล่าสุดนิวคาสเซิลก็บุกไปชนะแมนยูมา
ครับ
2-0
อืมครับ
ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์เจ้าบ้าน
ครับ
นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับวูฟไป 2-2
ของคุณของครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าวูฟนี่ฟอร์มกลับมางงๆเลยเปลี่ยนโค้ชแล้วโอ้โหเล่นดีเหลือเกิน
ใช่ใช่ครับ
อันดับตารางคะแนนเจ้าบ้านสเปอร์อยู่อันดับที่ 11 ของตาราง
อ่าครับ
มีอยู่ 24 คะแนน
มี24 คะแนน
ส่วนนิวคาสเซิลทีมเยือนอยู่อันดับ 5 เลย
ครับ
มีอยู่ 32 คะแนนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนิวคาสเซิล
อืม ครับ
เกมนี้มั่นใจไหมครับโพดไปเยือนสเปอร์
ผมก็50-50นะจริงๆแต่ก็ เราก็ทำได้ดีมาตลอดเลยครับผมอืม นะ
แต่ถ้าดูจากสถิติสเปอร์เนี่ยยิงเยอะมากเลยนะ 41 ประตู
ใช่
แต่เกมรับก็รั่วเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
28 ลูก
อืม
ผมว่าเกมนี้สเปอร์เขาเด่นตรงที่มิดฟิลด์ตัวรุกกับแดนหน้าเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจมส์แมดดิสันเนาะ
อ่าสองคุณมิน
ด้านของเบลนซองฮึงมินเบรนเดนจอห์นสันโดมินิกโซลังกี้ตัวแสบคุณเลยไม่เหรอ
เอา ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยบอลมัดชอบยิงนิวคาสเซิลเหลือเกิน
ชอบยิงนิวจริงครับผม
เกมนี้มาอยู่กับสเปอร์ละดูดิว่าเกมนี้โซลังกี้จะยิงนิวคาสเซิลอีกไหม
นะครับผม
แต่ก็ต้องบอกว่าสเปอร์เจ้าบ้านก็ต้องมีปัญหาเนาะทั้งผู้รักษาประตูกับกองหลังก็เจ็บกันหลายคนเลย
ใช่ เจ็บกันเยอะมากครับผมอืม
ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างวิคาริโอก็ยังเจ็บอยู่
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้แอนปอสเตโตกรูผมว่าช่วงนี้เขาก็เก้าอี้ร้อนพอสมควรน่ะ
โอ้โห เอาเลย
ทีมหล่นมาพอๆกับแมนยูอ่ะร่วงมาอันดับ 11แล้วอ่ะ
<laughs> ครับผม
ก็ต้องรอดูกันว่าเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ข้าวโพดคาดการณ์11คนแรกของนิวคาสเซิลครับใครจะลงมั่ง
ครับผมอ่ะ ก็มีสับตูเลยครับมาร์ตินดูบัฟก้าครับแล้วก็ผมให้ลอยเคลลี่มาสตาร์ทแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีเบิร์นครับฮอลแล้วก็ทิปเปียครับผมแล้วก็มีโตนาลี่แล้วก็โจลิงตันกิมาไลท์อีซักกอร์ดอนเมอร์ฟี่ครับอืม
ง่ายๆว่าชุดเดิมหมดอ่ะเปลี่ยนแค่เคลลี่แทนแชร์เท่านั้นเอง
นะประมาณนั้น ครับผม
และเกมนี้มีสิทธิ์ลิฟราเมนโตสตาร์ทก่อนทริปเปียไหม
อืมมีสิทธิ์นะครับผมอืม
พอนัดที่แล้วกับแมนยูลิฟราเมนโตก็เป็นสำรองลงมาแทนทริปเปียด้วย
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าคิแลนทริปเปียก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมด้วยเนาะ
อืมครับ
ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ก็เกมนี้ก็ไม่แน่หรืออาจจะให้ทริปเปียลงต่อก็ได้ลิฟราเมนโตอาจจะยังเพิ่งหายป่วยกลับมาจะยังไม่ฟิตเนาะ
เออ ใช่ใช่ครับ
โอเคก็ต้องมารอลุ้นในตำแหน่งแบ็คขวาส่วนเซนเตอร์ฮาฟ ข้าวโพดก็คาดว่าเคลลี่น่าจะลงแทนแชร์
อื ม ครับ แต
สมมุติเคล่ลี่ไม่ได้ลงอ่ะ ข้าวโพดคิดว่าใครจะลงแทนเคลลี่ได้อีก
เป็นสเวนบอตแมนแล้วกันครับอืม
คิดว่าสเวนบอตแมนน่าจะกลับมาได้
ครับ ครับอืม
สมมุติเป็นสเวนบอตแมนจริงๆข้าวโพดคิดว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้าบอตแมนลงมายืนคู่เบิร์น
โอ้โห ดีดีกว่าครับ มียักษ์สองยักษ์มาอยู่ข้างหลังครับ
อืม เนี่ยแล้วคิดว่าบอตแมนแบบลื้อสนามไปนานอ่ะแบบไม่ได้ลงเล่นนานมากอ่ะจะส่งผลอะไรไหมครับตามความคิดข้าวโพด
น่าจะส่งผลเหมือนกันครับผมอาจจะมาให้มาลงครึ่งหลังอะไรอย่างนี้ครับผม อืม
อาจจะเปลี่ยนลงมายืดเส้นยืดสายเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
เออ ก็เกมนี้ผมว่าก็ถ้าความน่ากังวลถ้าดูจากชุดนี้นะ ผมว่าเบิร์นกับถ้าสมมติเป็นรอยเคลลี่ลงคู่เบิร์นจริงๆอ่ะ น่าจะช้าแล้วแบบสเปอร์แนวลุกเร็วๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห เร็วจริงครับ
ใช่ไหมครับอ่าทั้งตัวเติมอย่างคูลูเซฟสกี้ทั้งเจมส์แมดดิสัน
โอ้โหเดอะเซฟสกี้ นั่นแหละครับสองตัวนี้
อ่า แบรนเดนจอห์นสันก็เร็ว
ครับ
ส่วนโซลังกี้นั่นใหญ่อยู่แล้วอ่ะแบนเบิร์นก็ต้องประกบคนนึงอ่ะผมว่า
อืม ซองฮุนมิน
เออซองฮึงมินแต่ผมว่าหลังๆซองฮึงมินฟอร์มตกลงไปเยอะไม่เด่นเหมือนฤดูกาลก่อนๆนะ
เออ ใช่ใช่เพิ่งพลาดจุดโทษมาด้วยครับ
ใช่
อืม
ก็อาจจะเป็นตามอายุด้วยแหละผมว่าก็เหมือนกับแบบเขาเลยจุด
ครับ
top ของเขามาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ในมุมมองผมนะ ครับผมอ่ะ ไปดูฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านกันบ้าง
ครับ
นี่แหละอย่างที่เราคุยกันผู้รักษาประตูก็คาดว่าน่าจะเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะ
เออ ว่า เออ
เกมนี้เขาโพดก็ต้องลุ้นให้ฟอสเตอร์พลาดหลังๆฟอสเตอร์นี่พลาดง่ายเลย
ครับ
<laughs> หลายลูก
โอ้โหง่ายมาก <laughs> ครับผม
ส่วนแผงกองหลังเนี่ยแหละคุณก็ต้องระวังแบ็คขวาอย่างเปโดปอโลอันนี้เติมเกมดีเหลือเกิน
เออ นะ ตัวเนี้ยน่ากลัวครับนะ
ใช่กับอูโดกี้เนี่ยสองคนเนี่ยขวาซ้ายเนี่ย
ครับ <laughs>
ส่วนเซนเตอร์ฮาฟสเปอร์จากนัดที่แล้วเขาก็ใช้ดากูชินคู่กับเกรย์เนาะ
อะคุณชินครับ อืม
อันนี้แหละผมว่าน่าจะเป็นจุดรั่วได้เลยอีซักกับกอร์ดอนกับเมอร์ฟี่น่าจะเจาะได้อะเพราะดากูชินกับเกรย์เกรย์จริงๆเขาก็ไม่ใช่เซนเตอร์ฮาฟ
ก็ได้ครับ ใช่
เขาเรียกไม่ใช่เซนเตอร์ฮาฟอาชีพด้วยจริงๆมันมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่า
ครับ อืม
ส่วนมิดฟิลด์ จากนัดที่แล้วก็เป็นบิสซูมากับเบนทากู
มา นะ ครับ
อ่าอันเนี้ยแหละตัวลุกเขาเนี่ยแหละครับเบรเนนจอห์นสันคูลูเซฟสกี้ซองฮึงมินแล้วก็โซลังกี้
โอ้โหเนี่ยสามตัว ใช่ครับ
เกมนี้กังวลอะไรไหมดูจาก line-up ของสเปอร์
ก็กังวลทิปเปียนิดหน่อยครับผมแต่เกมที่แล้วนี่เหมือนเอาทางเมอร์ฟี่ลงมาช่วยเกมรับด้วยก็
อืม
ทำได้ดีเหมือนกัน ครับ
ครับ อ่าโอเคครับดูจากรายชื่อสำรองสเปอร์จากนัดที่แล้วก็มีแค่สี่ตัวหลักข้างบนมั้งเซจิโอเลกูลอนเจมส์แมดดิสันทิโมแวร์เนอร์ปัปซา
ครับ
นอกนั้นรู้สึกจะเป็นดาวรุ่งกันหมดเลย
อืม ใช่ เจ็บไปแบบ
เออต้องบอกโดยเฉพาะเซนเตอร์ของสเปอร์เจ็บหมดทั้งฟันเดอร์เฟนป่ะแล้วก็
วันเดอร์เฟน
โรเมโล
ครับ โหแบบตัวหลักๆนี่ไปกันเยอะนะครับ
เออเซเบสเตียนโรเมโลก็หายไป ใช่
นึกถึงว่าแมนยูเมื่อก่อนเนี่ย
แล้วก็ อืม
ครับผมที่แบบเจ็บกันโหนะ
อืม ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผมว่าสเปอร์ฟอร์มหลุดมาช่วงนี้เพราะว่าด้วยความที่กองหลังเจ็บหมดด้วยแหละ
ใช่ใช่ครับตัวหลักหายหมดเกลี้ยงเลย
เหลือตัวจริงแค่เปโดรปอโลกับอูโดกี้เนี่ยที่ยังเป็นตัวหลักอยู่
ครับ
เออ ก็เกมนี้ผมว่านิวคาสเซิลน่าจะเจาะไม่ยากอะถ้าสเปอร์แบบหลังรั่วนะ
อืม
อืมแต่ว่าผมว่าสเปอร์น่าจะอาศัยเกมลุกสู้กับนิวคาสเซิลน่ะเพราะข้างหน้าก็พอๆกันอีกเพราะสเปอร์ข้างหน้าก็ถือว่า
ใช่ พอพอ
full team อ่ะ
ใช่พูดทีมเลยนะ ประมาทไม่ได้ครับ
ใช่ ครับผมโอ้เกมนี้ผมถ้าปาร์ปซาลงคู่กับบิสซูมานะโอ้โหชนกับกิมาไลท์กับโจลิงตันนี่น่าจะมันอ่ะ
นะเนาะ
เตะกันกระจุยอ่ะพูดเลย
ก็จุด ครับผม
เตะกันยับอะเกมเนี้ย
อยาก
อืมครับผม อ่ะสถิติห้านัดหลังสุดเป็นยังไงมั่งครับโพดนิวคาสเซิลกับสเปอร์
ครับผม อ่ะ ก็ ในบ้านนะครับก็ สมชนะไปครับ2-1ครับ
อืม
แล้วก็ อ่า ในบ้านเหมือนกันก็ชนะไป4-0เลย ครับผมแล้วก็มาเยือนเนาะก็แพ้ไป4-1โอ้แต่ในบ้านนี่2022ก็ชนะไป6-1เลย
อื ม
ครับผมแล้วก็ไปเยือนชนะ1-2ครับ
ก็ต้องบอกห้านัดหลังสุดจริงๆก็ต้องดูฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วนัดหนึ่งที่เซนต์เจมส์พาร์ค2024-2025
อืม
ก็คือเมื่อช่วงต้นฤดูกาล
ครับ อ่า
นิวคาสเซิลชนะเพิ่งชนะสเปอร์มา2-1
ใช่ใช่ครับผม
เกมนี้เป็นเกมที่สองก็เรียกว่าเจอกันฤดูกาลนี้เจอกันครบละเกมนี้นิวคาสเซิลไปเยือนสเปอร์บ้าง
อืม ครับ
แต่จากฤดูกาลก่อน นิวคาสเซิลไปเยือนสเปอร์แพ้4-1
เออ เกิน
แต่เล่นในบ้านชนะ4-0
นะ
เรียกว่าบ้านใครบ้านมันเลย
กลับมา
เออ
<laughs> ครับผม
ฤดูกาลนี้ก็นิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะไปแล้วจะซ้ำรอยไหมข้าวโพดฤดูกาลที่แล้วนี่คุณชนะในบ้านแต่ไปแพ้บ้านสเปอร์
เฮ้ยไม่หรอกชนะเลยเนี่ยอืม
อ่าฤดูกาลนี้น่าจะแบบเก็บชัยชนะได้เนอะเพราะว่าสองฤดูกาลก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหนิวคาสเซิลนี่ถล่มสเปอร์ยับเลย6-1
<laughs> ครับ อืม ใช่ครับอื
แล้วก็ไปชนะ 2-1
ม ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆนิวคาสเซิลถ้าดู head to head ก็ต้องดีกว่าสเปอร์อยู่แล้วแหละห้านัดชนะสี่แพ้หนึ่งเอง
ใช่ครับแล้วแบบเกมนี้แบบเขาไม่ full team ด้วยแล้วก็มีโอกาสของเราแล้วครับอืม
อืม ครับ เพราะว่าช่วงต้นฤดูกาลที่เจอกันผมก็จำไม่ได้แล้วนัดเน้นเป็นยังไงแต่ แน่ๆว่าสเปอร์ตัวเจ็บไม่เหมือนนัดนี้แน่
อืม
ๆถูกไหม อ่าแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลเบียดไปได้2-1
ครับ
ต้องบอกจริงๆช่วงต้นฤดูกาลช่วงนั้นผมว่านิวคาสเซิลยังเล่นไม่ top form เท่าช่วงนี้ด้วย
ยังยังครับยังแบบอื้อหือไม่ยังจูนทีมยังไม่ได้โอเคเลยครับผม
เออ อืมเหมือนช่วงนั้นยังกระท่อนกระแท่นกันอยู่อ่ะ
อืม ใช่ใช่ ครับผม
ครับผมอ่าหายสกอร์เลยข้าวโพด
ครับผมให้นิวคาสเซิลชนะไป2-1ครับ
อ่าผมให้ยิงกันแบบมันๆไปเลยนิวคาสเซิลบุกไปชนะ3-2
โอ้โห ใส่กันเดือดมากสกอร์ครับ
เออผมว่าเกมเนี้ยแลกกันอ่ะนะผมว่าแลกบอลแลกอ่ะเพราะว่าสเปอร์ก็กลางกับหน้าดี
เอ๊ะ
นิวคาสเซิลก็กลางกับหน้าดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าก็ความน่าเป็นห่วงก็คืออาจจะเป็นคู่เซนเตอร์ของทั้งสองฝั่งอ่ะผมว่านะ
ถูกเลยครับ
เออเพราะว่านิวคาสเซิลก็ไม่มีฟาเบงแชร์ก็อาจจะเป็นรอยเคลลี่อย่างที่เขาโพดบอกลงมาคู่กับแดนเบิร์นก็อาจจะเป็นรูรั่วได้
เออ อืม ครับ อืมอาจจะสร้างวีรบุรุษ
ส่วนฝั่งสเปอร์แน่นอน
กองหลังกลับมา
อ่ะ อ่าอาจจะลอยเคลลี่ขึ้นมาหม่ง
หรือไม่ก็รั่ว
จะลอยเคลลี่ขึ้นมาหม่งประตูชัยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ่า ครับ
เออดังเลยนะ
อืม อืม
โอเคครับก็เดี๋ยวเกมนี้เราไปรอลุ้นกันว่านิวคาสเซิลกับสเปอร์จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม อ่ะข้ามมาฝั่งแมนยู
คุณบ้างครับ
หนักต่อเนื่อง ผมว่านะไม่ต้องวิเคราะห์หรอกแพ้ต่อเนื่อง
ใจเย็น
แมนยูก็จะไปเยือนอ่ะเป็นศึกแดงเดือดนะครับวันอาทิตย์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งแมนยูไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์
ครับ
ก็ต้องบอกแมนยูเจอทีมไหนก็แพ้และนัดนี้เจอจ่าฝูงที่เล่นดีที่สุดนะเวลานี้
อืม
<laughs> ไม่น่าเหลือซึ่งปกติเมื่อก่อนแมนยูเจอลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าบอลเป็นรองอยู่แล้วอะ
โอ้ ครับ อืม
แล้วตอนนี้แมนยูผมว่าความมั่นใจในทีมมันโอ้โหมันลดลงไปเรื่อยๆอะสำหรับนักเตะนะ
ครับผม
และเกมนี้มาเยือนลิเวอร์พูล ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ ผมหวังว่าอโมริม จะพลิกสถานการณ์ได้เหมือนนัดแมนซิตี้อ่ะ
อืม
เออนัดแมนซิตี้คือหลายๆคนก็มองว่าเออเราก็เป็นรองในการไปเยือนเอติฮัดอะไรเงี้ยสุดท้ายแบบพลิกชนะเฉยเลย2-1
ครับ อืม
อ่าแต่เกมนี้ผมว่าน่าจะไม่ละเพราะว่าช่วงนั้นอะซิตี้เป็นช่วงที่ฟอร์มตกเหมือนกันถูกไหม่
ใช
แต่ลิเวอร์พูลอ่ะมันเป็นช่วงที่โคตร peak อ่ะ
เออขึ้นเอาขึ้นเอา
เออ
ครับ
โหเล่นดีทั้ง หลังกลางหน้าว่าง่ายๆเหนียวมาก
โอ้ครบเลยครับตัวสำรองก็ยังโอ้โห
อืม ใช่ครับ
ครับ
คือลิเวอร์พูลตอนนี้โอ้โหทั้งโคดี้กักโปหลุยส์ดีอาร์ตโมซาร่า
อื มนะ
ผมว่ารอดูเกมนี้เลยนะว่าโมซาร่าจะยิงแมนยูติดกันไหมถ้ายิงอีกเนี่ยนับถือเลยโอ้โหให้เลยคนเลยยิงแมนยูทุกนัด
โอ้โห ครับ
อืม ก็ความพร้อมก่อนเกมของแมนยูก็เหมือนเดิมครับไม่มีลุคชอ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
ครับ
ส่วนเกมนี้ข่าวดีก็ไม่รู้ข่าวดีหรือเปล่าก็ได้อูกาเต้กับบรูโน่พ้นโทษแบนกลับมา
เอ้า มาเหมือนกัน
อ่า
อืม
ครับส่วนตัวเจ็บก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นลุคชอกับเมสันเมาท์
ครับ
แล้วก็หน้ากองหลังก็น่าจะเป็นจอห์นนี่อีแวนกับลินเดเลิฟมั้งอาจจะยังไม่ฟิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ส่วนนอกนั้นก็น่าจะกลับมาหมดแต่คราวนี้ก็ต้องมารอลุ้นว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะมีชื่อเกมนี้ไหมหลังจากนัดที่แล้วกับนิวคาสเซิลมีชื่อเป็นตัวสำรองละ
อืม
ก็ต้องมารอดูนัดนี้ว่าแรดฟอร์ดจะได้ลงตัวจริงหรือลงตัวสำรองเพราะว่าข้างหน้ามันก็ไม่มี choice แล้วแต่ผมคิดว่าลงตัวจริงน่าจะยากอ่ะ ในมุมผมนะน่าจะยาก
นั่นแหละ
แต่จริงๆสถิติของแรดฟอร์ดอ่ะเขายิงลิเวอร์พูลตลอดเลยนะ
โอ้
เขาเป็นคนที่ชอบยิงลิเวอร์พูลมากแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าอโมริมไม่น่าเอาลงอ่ะ
ไม่น่าครับ
ก็น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นๆลงไปอะครับ
ครับ
นัดหลังสุด
โอ้โห
เจ้าบ้านลิเวอร์พูลบุกไปยิงเวสต์แฮม 5-0 โหดไปไหน
โคตรไม่จริง
ส่วนแมนยูก็คาบ้านแพ้นิวคาสเซิล 2-0
ครับ
ตารางคะแนนไม่ต้องพูดครับแมนยูอันดับ 14
ครับ
อยู่ 22 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลจ่าฝูงอันดับ 1มี 45 คะแนนเพิ่งแพ้ไปนัดเดียว
อืม ครับ
แมนยูนี่แพ้ไปแล้ว
อืม
9 นัดโอ้โห
โอ้โห
ห่างไกลกันเหลือเกินลิเวอร์พูลซัดไป 45 ลูกแล้วอะ
ครับ
แมนยูนี่เพิ่งยิงไป 21 ลูกอะ
20ครึ่งครึ่งเลย
ครึ่งๆอะ
ครับ
ก็ดูจากสถิติหลายๆอย่างผมว่าเกมนี้ก็ ไม่รู้นะฐานะคือมันก็เปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้อยู่แล้วแหละเราเชียร์แมนยูมานานถูกไหมก็ดูแบบทำใจอ่ะผมก็ว่าแบบ
เออ ครับ
เกมนี้ก็คงสู้ไม่ได้อ่ะ แต่ว่า ก็แค่หวังว่านักเตะจะลงไปแล้วเล่นให้เต็มที่มากกว่า
อืม
ในมุมมองผมนะ
ใช่ครับ
11 คนแรกครับที่คาดว่าน่าจะลงสนามเกมนี้ผมก็ว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมคงไม่เปลี่ยนหรอกไม่รู้เกมนี้จะพุ่งอีกหรือเปล่า
ครับ
หรือจะยืนดูเหมือนเดิม กองหลังเนี่ยผมก็กำลังลังเลว่าจะเป็นแม็กควายหรือโยโร่อ่ะผมก็เลยให้โยโร่ลงก่อนแล้วกัน
เออ อ่า
ก็จะเป็นโยโร่เดลิทมาติเนสเพราะว่าเกมที่แล้วผมว่าอโมริมเขาก็น่าจะเห็นหลายๆจุดอ่ะพอแม็กควายยืนคู่เดลิทแล้วช้าทั้งคู่อ่ะ
นั่นเลยสิ
โอ้แล้วเกมนี้เจอทั้งโมซาร่าเจอทั้งกักโปเจอทั้งหลุยดีอาร์แล้วถ้าเซนเตอร์ช้านี่ผมว่าเสร็จแน่ๆ
โอ้โห ใช่ใช่ครับผม
ส่วนวิงแบ็กสองข้างก็คงเหลือแต่มัสลาอุยกับดาโล่แล้วครับ มาเลเซียผมว่าก็น่าจะโดนปล่อยเร็วๆนี้เหมือนกันนะไม่น่าจะเข้ากับระบบ
อืม
ของอาโมริมฟอร์มการเล่นด้วย
ครับ
ส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางก็น่าจะเป็นไมนูกับอูกาเต้กลับมาละ
อ่า
เกมนี้คาเซมิโร่ก็น่าจะกลับไปสำรองแล้วก็อย่างที่เป็นข่าวมาครับคาเซมิโร่น่าจะรอย้ายทีมด้วย
อ่าครับผม
ส่วนอีลิกเซนก็ไม่น่าได้ลงเพราะเกมนี้โอ้โหมันเป็นเกมใช้พลังงานในอีลิกเซนเล่นไม่ได้แน่ๆ
อืม
ส่วนตัวรุก3คนมิดฟิลด์ก็เป็นอามัดกับบรูโน่ ฟ r นันเดสเหมือนมิดฟิลด์ตัวทำเกม
ครับ
แล้วก็มีฮอยลุนเป็นหน้าเป้า ก็คือ choice มันเหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
อืม
ผมว่าอโมริมก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะกานาโชก็เล่นไม่เข้าระบบ แรดฟอร์ดก็โดน drop
อืม
เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็เหลือแค่นี้แหละครับฮอยลุนอามัดบรูโน่เมสันเมาส์ก็ยังเจ็บอยู่
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะชุดประมาณนี้ก็มีแค่ตำแหน่งเดียวที่ผมว่าจะเป็นโยโรหรือแม็กควายเท่านั้นเอง
อ่าครับ
ที่อาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลจากนั้นล่าสุดที่เขาบุกไปถล่มเวสต์แฮม 5-0
ครับ
ผู้รักษาประตูก็อลิสันเบเกอร์กลับมาละ
ใช่ครับ
กองหลังดูดิทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แอนดรูโรเบอร์สันฟอนไดกับโจโกเมสยืนคู่กัน
โอ้โห นะ โอ้โห แน่นแน่น
มิดฟิลด์กาเวนแบกกับแมคคลิสเตอร์ ตัวลุกโมซาร่าเคอร์ติสโจนส์โคดี้กักโปแล้วหน้าเป้าเป็นหลุยส์ดีอาร์ต
อืม
โอ้ ตัวสำรองยังมีทั้งฮาวิเอเลียตโกโชต้าดาวินเยสโอ้โห
โอ้โห นะ ใช่ครับ โอ้โห มัน
ตาย
ตาย
ผมว่าแมนยูเกมนี้ตายบอกเลย แล้วโมซาร่าเนี่ยตัวยิงแมนยูด้วยประเด็นน่ะ
โอ้โหแล้วมันทำแสบนิวคาสเซิลไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
เกมนี้ผมก็รอดูว่าโมซาร่าจะยิงทุกนัดจริงไหมยิงอีกผมก็ให้แล้วแหละ แต่ก็มีข่าวว่าโมซาร่าจะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วนี่อาจจะย้ายปารีสแซงต์แชร์แมงรอละ
โอ้โห อืม
ถ้าโมซาร่าย้ายไปปารีสนี่แมนยูเฮเลยเฮ้ไม่มีคนยิงแล้ว
<laughs>
ของลิเวอร์พูล
สั่งกัน
แต่ก็ต้องบอกโมซาร่าเขาอายุผมว่าเลขเท่าไหร่เลข3แล้วมั้ง 31 หรือ 32อะแต่ฟอร์มเขายังฟิตอยู่เลยอะ
เออ เกือบสักเรื่องถาม อืม ครับ
ยังเล่นดีอยู่ ก็เกมนี้ สิ่งที่ต้องกังวลคือแมนยูอย่าเสียเร็ว <laughs> แท็กติกไม่ต้องอย่าเสียเร็วก็พอ
ใช่ ครับ
เพราะผมกลัวว่าเสียเร็วแล้วอย่างที่บอกอ่ะนักเตะแมนยูเป็นประเภทแบบพอเสียปุ๊บแล้วใจไปเลยอ่ะ
ไปเลยครับ
โอนาน่าก็สติแตกเรียบร้อย หวังว่าก็ดีที่สุดก็คงไม่ 7-0 แล้วมั้ง <laughs> ขี้เกียจโดนล้อแล้ว
เออ
โอ้ฟอร์มอย่างนี้นี่ไม่ไหวอ่ะนัดที่แล้วกับนิวคาสเซิลก็โอ้โห การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกมสู้แทบไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วแถมโดนเร็วด้วยนัดนิวคาสเซิลก็โดนเร็วทั้งนาทีที่4กับนาทีที่19เกมนี้แมนยูไปเยือนลิเวอร์พูลผมก็หวังว่าอ่ะยื้อสักครึ่งแรก
อืม
0-0 ก็ยังดี
เออ
ให้มามีลุ้นหน่อย แต่ถ้าเปิดมานาทีแรกโดนนะ หลับได้เลยเตรียมตัว
เฮ้ย
เละแน่ๆครับผมอ่ะอันนี้ฝั่งลิเวอร์พูลไปละ5นัดหลังสุด
เออ ครับ ครับ
แมนยูชนะแค่นัดเดียวครับผม
เฮ้ยโอ้โหสถิติ
ฤดูกาล 2022-2023
ครับ
นัดแรกฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้ว1นัดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ
ในสมัยอีริกเทนฮากลาบคาบครับแพ้คาบ้าน 3-0 ไม่ต้องลุ้น
อืมครับ
นัดนี้ไปเยือนไม่รู้จะเท่าไหร่ นัดแรกยัง 3-0 เลย
ครับ
ส่วนฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่าดีหน่อยเสมอทั้งเหย้าและเยือนเสมอ 2-2 ในบ้านแล้วก็บุกไปเยือนแอนฟิลด์เสมอ 0-0
ครับผม
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นน่ะแหละที่ผมบอกนะแอนฟิลด์เนี่ย 7-0
อ๋อ เออ
แล้วก็เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะ
ครับ
2-1
อ่า
ก็ 5 นัดหลังสุดชนะนัดเดียวแต่นานแล้วด้วย 2022 2023 ส่วน 4 นัดหลังสุดเนี่ยมีแต่แพ้กับเสมอ ผมว่าเกมนี้ไปเยือนแอนฟิลด์ไม่น่าเหลือผมว่าแพ้แน่ๆเออไม่ต้องทายเลยอะ
อืม เอ้
นะ
ย
ทายสกอร์มาเลยดีกว่าข้าวโพดให้เท่าไหร่ครับ
ครับผมไป ผมให้ลิเวอร์พูลชนะ2-0ครับ
ผมให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 ครับ <laughs> เอาวะอย่างน้อยก็แบบเรียกว่าอะไรแมนยูยิงสักลูกนะ
เออ เอ๊ะ
ไม่สูงนะ สัก2-1 3-1ก็ยังดีแต่ก็ใจจริงผมก็แอบเชียร์อย่างน้อยปีที่แล้วก็บุกเสมอได้
ครับ
0-0อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือด้วยรูปเกมเนี้ยผมว่าถ้าแมนยูเปิดแรกนะเป็นอะไรที่คิดผิดมากอะเปิดแรกกับลิเวอร์พูล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
ผมว่าแมนยูต้องเล่นรับก่อนอ่ะเล่นเล่นรับแล้วรอลูกโต้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
พอลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าเขามาบอลโหมใส่แน่นอนอ่ะ
โอ้โห
แต่คราวเนี้ยแมนยูจะยันอยู่กี่นาทีเอออันเนี้ยที่ผมคิดไว้เนี่ยจะยันอยู่กี่นาที ก็ต้องมารอดูกันว่า
ครับ
กำแพงจะแตกนาทีที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเปิดมานาทีแล้วเสียเลยนะ
หลวงหลวงพี่ต้องช่วยหน่อย ต้องให้หลวงพี่ช่วยหลวงพี่
อะไรนะ โอ้ ช่วงนี้หลวงพี่กลับไป ฟอร์มเดิมอ่ะ อยู่ดีๆจะหลุดก็หลุด คือแบบหลายลูกที่โอนาน่าตอนนี้เออมันก็เริ่มมีข่าวแล้วว่าแมนยูอาจจะหาประตูใหม่ละ
เอ้ย
ผมว่าอโมริมก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเอาไทยเออเขา จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนักข่าวอังกฤษนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเหมือนเอาไทยไปอินเดียเนี่ยไม่สามารถกดดันโอนาน่าได้คือเหมือนโอนาน่าไม่มีแรงกดดันว่าง่ายๆแต่ถ้ามีประตูดีๆอีกคนนึงที่แบบ
ใช่ใช่ ครับ มา
เออมากดดันโอนาน่าโอนาน่าจะฟอร์มดีขึ้นก็ได้
ใช่ ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้โอนาน่าเขาก็คิดอะเอ้ยยังไงยังไงฉันก็มือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยังไงฉันก็ไม่หลุดหรอก
อ่าใช่ ครับ
แต่ถ้าสมมุติมีประตูดีๆอีกสักคนนึง
อืม ใช่
เท้าก็ดีเซฟก็ดี
ครับ อืม
ผมว่าโอนาน่าเริ่มคิดละเอาเว้ย
เอา
ไม่แน่นะอาจจะหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
อืมครับผมแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยซัมเมอร์เนี่ยแมนยูผ่าตัดทีมเยอะแน่ๆมุมนะเออผ่าตัดทีมเยอะแน่ๆแต่ก็ฤดูกาลนี้เนี่ยต้องเอาตัวให้รอดก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยหนีโซนตกชั้นแล้วเนี่ยแมนยูอะ
โอ้โหใช่ครับ นั่นเลยครับ เออ
และเกมเจอลิเวอร์พูลผมว่าไม่มีแต้ม ไม่รู้นะผมก็แบบยอมรับความจริงอะเนาะเราก็ไม่ได้พูดแบบเข้าข้างตัวเองว่าเออเชียร์แมนยูแล้วก็แบบเฮ้ยไม่นัดนี้ ชนะหงส์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากอะ
ผมว่า ยากครับจริง
แต่ถามว่าชนะก็ดีใจอยู่แล้วแหละแค่เสมอเสมอผมก็โอเคละ
ๆโอ้ได้แล้ว ครับ
เหมือนข้าวโพดเชียร์นิวคาสเซิลช่วงนี้ก็แบบสบายใจหน่อย
อุ้ยท่านนิวคาสเซิลไปเจอ หงส์ตอนนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับผมเขาดีจริงๆครับ
ใช่ต้องบอกลิเวอร์พูลช่วงนี้โอ้โหฟอร์มดุจริงๆนัดล่าสุดนี่เวสต์แฮมยังกระจุยเลย 5-0
ได้ลีก5-0เลยนะ
มาบ้าน <laughs> ยิงเละเทะมาก
ครับ
โอเคครับอ่ะ EP นี้ก็เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมเนาะก็
ครับ
หวังว่าจะได้รับข่าวสารสถิติ แล้วก็เรียกว่าเราก็ทายผู้เล่นกันก่อนเกมนะว่าใครจะลงสนามบ้าง
อืม ครับ
สุดท้ายก็มารอดูผลการแข่งขันไม่แน่อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้
เอออาจจะมีเซอร์ไพรส์
<laughs> จะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้
ครับผม ครับผม
ขอของขวัญปีใหม่หน่อยเถอะแมนยู
เออ
อืม ครับผมอ่ะแต่ก็อย่าลืม
ครับผม
ก่อนเชียร์แมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็หลังดูนิวคาสเซิลอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วย
โอ้ใช่เลยใช่เลยครับผม
อย่าลืมมาเชียร์ทีมชาติไทยกันก่อนนะครับเจอเวียดนามเลก2ส่งกำลังใจ
ครับ อืม
คว้าแชมป์อาเซียนอีกหนึ่งสมัยเนาะ
ครับ เออ
ป้องกันแชมป์
ครับผมแชมป์ต้องอยู่ในบ้านเรา
ใช่แล้วอุตส่าห์นัด2เราอุตส่าห์ได้กลับมาเล่นที่ราชมังด้วยจะได้ชูถ้วยฉลองต่อหน้าแฟนบอลในบ้านเนาะ
นี่ ครับ อืม ครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีก็คุยเล่นหลังเกมไม่รู้ว่าผมจะคุยออกหรือเปล่าเจอแม้เจอลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม <laughs>
หมดอารมณ์คุย โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน EP ถัดไปครับผม
ครับอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ